สวัสดีครับวันนี้ เรามารีวิวราวกันตกสแตนเลส นะครับที่ วัดป่าสันติ ธรรม วนาราม จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่เป็นงานฝีมือของ ทีมช่างจากทางร้านอุดมพันธ์นะครับ ออกแบบและติดตั้งนะครับ ราวกันตกสแตนเลสนะฮะเห็นไหมครับมี ค้ำยงค้ำยันกันโยกอย่างแข็งแรงนะครับก็มีประตู มีประตู ครับ ใส่บานพับเรียบร้อยนะครับนี่ฝนตกนะฮะ เปื้อนหน่อยเดี๋ยวเอทำความสะอาดด้วยนะ <laughs> ประมาณนี้อันนี้เป็นเป็นประตูเฟียมนะครับ เปิดลักษณะนี้ ฟืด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 ลื่น เปิดเก็บก็ใส่กรอน ก็จะเป็น ถ้าถ้าเปิดจะอยู่ในลักษณะนี้ โอเคด้านโน้นก็จะเป็นราวกันตก ก็ประมาณนี้
ใกล้จะจบแล้วโยมเนาะใกล้จะจบแล้วเนาะ
ครับ <laughs> น่าจะจบ
เสร็จงานก็จบแล้วเนาะ
สวยงามไหมครับพระอาจารย์ สวยงามไหมครับ <laughs>
โอเคแล้ว
ก็เดี๋ยวแข็งแรงดี
เดี๋ยวนี้ระบบไฟเริ่มเข้ามาแล้ว
ครับ
แต่ทำเองระบบไฟเอง ผมแกะแบบเอง
<laughs>
เขียนดูดูเขียนทำเอง เอง มีสามขั้นตอนหมด